กับสวัสดีเหล่าโจรสลัดเหล่าเจเทพโจรสลัดเหล่าพลเรือเอกเผ่ามังกรฟ้าเผ่าเงือกและเผ่าคงยักษ์ด้วยนะครับวันนี้พบกับผมอีกแล้วในช่อง DeWW X300 นะครับวันนี้เราอยู่กันใน map One Piece Legendary กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะมาทำความดีให้กับผู้เล่นใหม่นะครับ วันนี้คือผมจะมา ให้คนผู้เล่นใหม่นะครับตอบคำถามแลกผลปีศาจนะครับนี่ครับผลปีศาจที่ผมเตรียมมา มีผลควันนะครับแล้วก็ผลโอเปะนะ ในเซิร์ฟนี้ครับผม ได้ไปเฟ้นหาคนไทยมานะครับที่ไม่นอนดึกนะครับเอ้ยนอนดึกครับเพราะว่าเวลาตอนนี้มันประมาณ 3 ทุ่มครึ่งได้แล้วนะ เราจะมาให้เขาตอบคำถามที่ผมถามกันครับเนี่ย ผมได้นัดเขาแล้วเด้อ ก็คือคนนี้นะ คนนี้ผู้เล่นใหม่เอาหายไปไหนแล้ววะ พี่แกหาย เดี๋ยวผมหาเขาแป๊บนึงนะ1 2 3 4ผมได้นัดเขาไว้เลยนะครับผมเข้าเซิร์ฟมาแล้วผมหาแม่งเลยนะว่าผมไปหามาหลายเซิร์ฟแล้วไม่เจอคนไหนสักที ครับ ผมได้เจอเขาแล้วนะครับนี่ครับคนนี้ เป็นผู้เล่นใหม่นะใช่ไหม ผมไม่ได้ตั้งใจนะ มาครับเมื่อกี้ผมไม่ได้ตั้งใจนะผมไม่คิดว่าเขาจะอ่อนถึงขนาดนั้น โอเคเดี๋ยวผมจะถามเขาเลยนะเป็นคำถามแรกนะครับผมเมื่อกี้ผมถามเขาไปว่าเขาดูวันพีซไหมเพราะว่าผมกลัวคนไม่ดูวันพีซนะครับคือไม่ได้ดูทุกตอนนะคำถามแรกคือผมจะถามว่า โอเด้งตายยังไงนะไปเลยครับถามเลย โอเคครับผมถามเขาไปแล้วถ้าเขาตอบถูกนะผมให้เขาเลยนะครับเป็นผลแรก เป็นผลโอเปะนะ รอตอบ เดี๋ยวเขาตอบนะครับ เขาตอบถูกนะครับเดี๋ยวเราจะให้ผลเขาเลยนะ เดี๋ยวผมทักไปบอกเขาอย่างนี้ก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมีคนมาฆ่านะ โอเคเดี๋ยวผมบอกให้เขาตามมาเอ้ย มานี่ มานี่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  แอบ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  แอบแอบแอบเดี๋ยวผมจะเอาเป็น เอาผลเป็น ผมจะเอาเป็นนี่แล้วกัน ผลสโมกเลยครับผลแรกนะผลนี้ได้มาจากแอดมินวันฟ้าใสนะครับเขาได้ให้เรามานะ โอเคครับเดี๋ยวผมจะให้เขาเลยแล้วกันนะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เดี๋ยวผมบอกให้เขากินเลยแล้วกัน กินหรือยัง กินหรือยัง ผมไม่กล้ายิงเขานะ กลัวเขาตาย เพราะว่าเมื่อกี้ เขาโดนยิงเม็ดเดียวแตกนะครับ เดี๋ยวมีคนมา เดี๋ยวผมอยากฆ่าพวกเขานะ แต่ตอนนี้ผมมีพลคุ้มกันอยู่ กินยังวะ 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 กินเร็วๆสิ เรียบร้อยครับ เขากินไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ โอเค สำหรับคำถามแรกนี่ผมให้ง่ายๆเลยนะ เดี๋ยวต่อไปนะผมจะไปแจกผลโอเปนะ โอเค ไปกันเลยนะครับ ไปหาเซิร์ฟต่อไปเลยครับ เพราะว่าถ้าผมอยู่เซิร์ฟนี้ คนมันจะได้เยอะเกินไปนะครับ โอเค ไปย้ายเซิร์ฟ มาแล้วครับ สำหรับเซิร์ฟนี้ครับ มันเป็นเซิร์ฟเดิมนะ คือผมเนี่ยไปหามาหลายเซิร์ฟแล้วนะ ประมาณสัก10 20 15 นาทีได้แล้วนะครับ ที่ผมไปหาคนไทยมาก็คือไม่เจอคนไทยเลยนะ เวลานี้มัน สามทุ่ม54แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะมาถามคำถามเลยแล้วกันนะครับ เป็นคำถามที่ง่ายง่ายมากเลยครับ โอเค ถ้าใครตอบได้ผมให้ไปเลยนะผลโอเปะ ใครเป็นคนทำให้แขน แชง ขาด อันนี้ผมได้บอกพวกเขาไว้แล้วนะครับ 3 คนเลยนะ ผมจะแจกเซิร์ฟนี้เลยนะครับ เพราะว่าผมไปหามาแล้วไม่มีจริงๆเลยนะ ไม่มีเลยสักคน เจ้าทะเลตอบมาแล้วครับ คนแรก นี่ครับ เป็นคนที่ชื่อว่า X ซ่าซ่า007 XX นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ผลเขาเลยนะ รอผลมาก่อนเด้อ รอ XX ตอบก่อนใช่ไหมเดี๋ยวดูก่อนนะ X X เขาชื่ออะไรนะ X ซ่าโอเค X X ซ่าได้นะครับ เดี๋ยวผมถามเขาก่อนนะ เอาไหม เพราะว่า คนนี้เหมือนน่าจะกินผลไปแล้วนะ คนนี้เหมือนน่าจะกินผลไปแล้ว เดี๋ยวดูก่อนนะ ไม่รู้จักผลด้วย <laughs> โอเปะนะครับ โอเค รอแล้วก่อนนะ คนนู้นนั่งเศร้า คนนู้นนั่งเศร้า <laughs> เขาจะเอาไหม เอาโอเคครับ ผมให้เขาเลยแล้วกัน ผมให้เขาแล้วเรียบร้อยนะครับ หรือว่านะว่าเขาจะกินหรือเขาจะให้เพื่อนนะ เขาน่าจะให้เพื่อนนะครับ หรือว่ากินวะ เฮ้ย หรือว่ากินวะ เดี๋ยวผมถามเขาก่อนนะ <laughs> เพื่อนหนีไปแล้ว เขาจะกินไหมมาดูกันนะครับ เขาจะกินไหม เขาจะกินไหม <laughs> คิดว่าให้เพื่อน โอเคครับ เขาไม่ให้เพื่อนนะ <laughs> คนนี้ครับ เขาขอไว้ก่อนนะครับ แต่ว่าคนนี้ตอบได้ก่อน ผมก็เลยให้เขานะครับ สำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ให้ช่อง DeWW X300 นะครับ ถ้าผมเจอผลอะไรอีกหรือว่ามีคนให้ผลอะไรอีกนะครับ ผมจะเอามาแจกอย่างนี้เนี่ยแหละครับ คนนี้ยืนเศร้านะครับ ไม่ได้ผลเพื่อนแย่งกินไว้ก่อนนะครับ บ๊ายบาย